อันนั่นบ่กินติยาย ยายไปใส่แล้ว
มา
ยายสมอน
แล้วสมองไปไหน
มันเป็นสวยก็ได้
ในรถ
เสือ
ภาษาอังกฤษให้มันจะลองดู
เสือ
คุณนมเย็นสวัสดีครับแม่ดา
มา
สวัสดีค่ะ คุณนมเย็น
มาเด้อมาเด้อมาเด้
มามากินข้าวน้ำกันก่อน
อกินข้าวแลงนำกัน
เร็ว
พี่หอมอ่ะเอิญพี่เอิญพี่หอมโทษเอิญพี่จันหอมมาไหม
เออ พี่จันหอม
ฮะ
อยู่บ้านใช่เหรอ
ไหนพี่จันหอมอยู่ไหน
พี่จันหอม มาเด้อ มากินข้าวเด้อ
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณลูกชน
เล่นกับพี่นิกเหรอทอง
มา มากินพร้อมกันมากินพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่นะ
มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะมากินข้าวพร้อมกันนะคะ
เล่นกับพี่นิกเห
เอฟซีเรียกพี่
เป็นครอบครัว
รอ
จันหอมมากินข้าวหน่อยค่ะ
ใหญ่นะคะสวัสดีค่ะแม่ค่ะมาเด้อแม่กำลังสิกินข้าวเด้อ
อ่า
เอฟซีช่องไหนไลฟ์สดไลฟ์สดเหรอ
ค่ะ
อืม
อยากเล่นกับพี่นิกจังเลย
บอกให้ แล้วหอมจันทร์มากินข้าว
<laughs>
อ
โอ้ย
น้องโอมาแม่
ืม
ลูกชายเจ้าอยากเล่นกับพี่นิกแล้วเนี่ย
เขาคงสิมากินแล้วตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยว
มาค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวพี่นิกโมโหลูกเอาเข้ารถก่อน
มากินข้าวด้วยกัน
เนี่ยแม่เนี่ย
ฝีมือสามมนนี่สุดยอด
กินหลายๆเด้อน้องรู้ป่ะเนี่ย
ของความอร่อย
มาแม่พี่อ่ะมันบ่ได้แบ่งให้เขาบ่ไว้บ่มันจะเป็นเงินได้ไหมดา
เดี๋ยว พี่เสือไปแม่
แบ่งเหรอ
รู้อยู่ว่าจะแอบไปกินต้มไก่ไปกินก่อน
ที่เป็นเงินได้เขาที่ให้บ้านนอกเขาจะบ่กิน
มากินผลไม้ก่อนเลย
เอาอัพคลิปก่อนครับสามนาที
แบ่งไว้ทั้งสองอันโลด พอเฮากินบ่หมดเฮาก็สิใส่ตู้นะ เขาสิมากินเงินเฮาก็โอ้
ลุงพันธุ์ก็จักแบบสิเลยเนาะ
เด้
เรียกไปกินข้าวนะจ้าจ้า
ลุงพันธุ์ กินข้าวจ้า เอาไว้นี้
ปลา นั่นก็เอา
เป็นยังวะผมขอว่ายังไง พี่เสือผมขอว่าอะไร
อืม
ยังไม่น่าเลยพี่ยังไม่ได้ปล่อยคลิปแจกเสื้อเลย
ใครบอกลิ้นฟ้ามันทั้ง แซ่บเขาก็
บ่มีเขียวยำหอยกับยำมักลิ้นฟ้า
เดี๋ยวแม่ดากำลังปรุง
อย่างมักลิ้นฟ้าเขาเนาะ
โอ้ยนุ่งกางเกงขาสั้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเอาโลดตามสบาย
อืม
แซ่บเด้อพี่น้องนี่ก้อยมักลิ้นฟ้านี่
กินเป็นบ่แม่ไทยบัต
ฮะ
นะกินเป็นบ่
เป็นแต่
อือหื
เดี๋ยวว่าเฮาบ่มีผักกับเนาะเนาะ
อ
จะกินมาเป็นหมดเลยอย่าซื้อ
สามนี่
แต่อีหยัง
สุด
อร่อย
กิน
ยอด
มั้ย
กินก็จะจำไว้
ก้อยมักลิ้นฟ้า
กินหลายๆ
ไปยำที่บ้านไงกินปลาที่บ้านก็มีแต่ทำไม่ได้
กินหลายๆ
ไอคลิปที่คิดอยากจะปัง
ทำกินแบบนี้
มันอร่อย
แต่
ก็
มันแซ่บ
กินไม่เป็น
ลองกินดู
นะ
กินแล้ว
มันแซ่บ
เป็นเพราะอะไร
อืม
ไอคลิปที่แบบ
ตอนที่แม่มาต่อยนะแม่มาต่อยก็ยำเลยนะแม่
ไม่คิดอะไรเลยถ่ายทำ
ตู้หลองตรงตรง
ถ่ายงั้นแหละ
ไม่มีไม่มีฟันเคี้ยวหอยว่าเคี้ยวหมังลิ้นฟ้าแทนก็ได้
แต่ไอคลิปไม่เอาปัง
เคี้ยวมักลิ้นฟ้าดีกว่า
อืม อร่อย มันไม่ขมมากหรอก
อืมมันขมอร่อย
ขม ขมอำลำ
มันขมกลมกล่อม
อืม
แบบว่ามากินอยู่แล้วนะกินกับปนกับแจ่วกับลาบเนาะ
งานคลิปไม่บ่
แม่น
มาเด้อมาเด้อคุณลูกชนที่พามากินข้าวด้วยกัน บอกยายพี่จันหอมมากินข้าวด้วยเด้อ
ไอ้เอ้ยทำงานไม่สม่ำเสมอ ประวัติพี่อ่ะ พี่ยังไม่ได้ลง
มันบ่มีผักกับ
เอา
มันมีกระผักกับทั้งสุดยอด
พี่ลงอย่างอื่น ก่อนไง
สวัสดีนะคะทั้งสิบห้าท่านนะคะอุ้ยทั้งห้าสิบท่านมาเด้อมากินข้าวเด้อค่ะ
อันเดมารินป่ากับพักเนี่ย ถั่วฝักยาวหั่นก็ผักได้น่ะ
ผักอยู่
แบบหนูทำรวมใส่ทีเดียวเลยไม่ต้องบีบผัก
อืม
จะปล่อยคลิปแรกเสื้อแล้ว
ไม่ปล่อย
ก้อยหอยกับว่าสุดยอดอยู่แล้วยังใส่หมักลิ้นฟ้าอีก
ของป้านางแล้ว
อนุมัตินาน
แห้งแซ่บเข้าไปอีก
บัตรที่แท้
ของพี่
เอฟซีมาเม่นว่าไม่ใช่ของป้านาง
ผมอำลำ
ของพี่เราอนุมัติก่อน
เนาะพี่น้อง
ใช่พี่จะไม่
อย่าไปรอ
ผมแบบไม่ต้องใช้สะเดาแกล้มเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเราเปิดไปน่ะ
อืม
มันจะจะเร็วกว่าเดิมไหม
มันจะเร่ง
โอ้กลัวเสีย
สองเข่าไม่กินบ่เข่า
ร้อยสองร้อยก็เสียไปเถอะ
เท่าใดเป็นเท่าใด
มากินข้าวแลงด้วยกันก่อนค่ะ
ไม่กี่
คุณสุภาลี
เอาสามคำหนึ่งนั่งมือเราใช้ว่าจะกินยี่สิบคำ
สวัสดีค่ะแม่ดา
สามคำนั่ง
กันเป็น
สุภาลี
เหมือ
อื
ให้สู้ๆค่ะ
ม กินไหม
คุณนมเย็นสวัสดีครับ
ถ้าแบบเราประกอบได้นะ
คุณรัตนา นมเย็นสวัสดีครับ คุณ
หน่อไม้แซ่บอ่ะหน่อไม้สดๆ
วงศกรนะคะ
ไปผู้เดียวพอ
ในเมืองมีแต่ไอ้หน่อไม้ปีบเด้เขาไปซุปขาย
รัตนาให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณนมเย็นสวัสดีครับ
มีแต่หน่อไม้อัดปีบ
คุณสุภารี นมเย็นสวัสดีครับคุณ
คลิปนิกกี้ไว้อะไร
อาหารน้องใหม่มันกินดู
นุสรานะคะ คุณนุสรา คุณสุภาลีให้หัวใจพลังบวก นุสราให้หัวใจพลังบวก นมเย็นสวัสดีครับคุณ
เอาซุปขายยังซุปไม่อร่อยเลย
พิยดา
เป็น
นมเย็นสวัสดีครับคุณ
เปรี้ยวๆอะไรไปเขาซุปขาย
ประภา
นมเย็นมาทานข้าวด้วยกันคนนมเย็น
ประภา สู้ๆค่ะ คุณประภาให้ดอกกุหลาบมานะคะ นมเย็นสวัสดีค่ะ
มาพามากินซุปหน่อไม้จ้า
สวัสดีครับ คุณจิม คุณพาประภาให้หัวใจพลังบวกนะคะ คุณนมเย็นสวัสดีครับ คุณพิยดา
มักจิ้มแจ่วแบบหน่อไม้จิ้มแจ่ว
คุณพนิดา โอ้ยเนาะอ่านผิดเนาะเอฟ
มักหน่อไม้
ซีเนาะ สวัสดีครับแม่ดาสวัสดีค่ะ
อาหาร
คุณนมเย็น คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะ คุณพนิดาให้หัวใจพลังบวกมาค่ะ คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะพนิดาให้หัวใจพลังบวกนะคะ ภาษาอังกฤษมากดให้แล้วค่ะแม่ดา ขอบคุณนะคะ คุณสมชายให้หัวใจพลังบวกนะคะ บุตรีสวัสดีค่ะ
คิวถ่ายแล้ว
คลิปสุดท้ายแล้ว
คอมเมนต์เข้ามานะคะ เอฟ ซี
เหนื่อยไหมครับ
มากินข้าวแรงน้ำเดี่ยวเด้อ
เป็นวันแรกเลยที่ผมอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่นอนเที่ยงนะปกติสีนอนเวร
สวัสดีครับ คุณ คุณอะไรคะเนี่ย
แต่วันนี้ไม่นอนเวร
อ่ะโอ้บอกว่าไม่นอนเวน
กี้กี้กี้
โอ้บอกว่าไม่นอนเวน
กี้วันนี้มีใครนอนนาบ้างครับ
ว่ามีโอ้
เงา
มีลุงพันธุ์
เมฆกินข้าวมากินพร้อม
โอ้กำลังพัน
ครับ
กันจะได้อร่อย
พอแล้ว
อืม
ก็เพิ่งกินอยู่ครับ
แป๊บนึงนะคะ
เห็นไหม
เฮ้ย ไม่ไป
กินข้าวพร้อมกันจะได้อร่อยเนาะ
เซอร์ไพรส์กว่า
ยังกินลาพักร้อนเจ้ะ
อืม
เซอร์ไพรส์กว่า
ให้โอมา
คุณวันนิสานะคะ คุณวันนิสา
ไม่ โอ้เขาเล่นประเด็นเซอร์ไพรส์กว่า
เอ้าคุณอะไรเนาะ
ของแม่ประสินพี่เสือเซอร์ไพรส์กว่าของตัวเองเพราะลุงให้แลกเสื้อเพราะลุงรู้ว่าเสื้อชอบลายนี้
คุณ มะกอกบอกคะ คุณบักกอก
ไม่ไปของผมนั่งลง
ดีค่ะแม่ดาแม่ถินสวัสดีค่ะ
เออพี่ พี่เห็นนี่มีมาเห็นทั้งวันเลย
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกมาค่ะ
เออแม่งอันนี้ไปไหน
ผมเหลือเซอร์ไพรส์เอง
คุณวันนิ
เนาะ
มันบ่ขายกระติบข้าว
สาสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะ
อืม
คุณบุญสิริ วันให้หัวใจพลังบวกนะคะ
โอ้ทำไมยุงมันตอมอะไรเยอะจัง
คุณวันนิสาให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณนมเย็นสวัสดีครับคุณ
กัดคอเนี่ย
เชื่อไหมว่ามันมันกัดหนูรวมกันห้าตัว
มันมันบอกคะ
เออ
คุณมันมันนะคะ
ใช่แล้ว
เอาไหมล่ะ
ดารานะคะกินข้าว
โอ้ย
พันหนึ่งแล้วเว้ย
กับอะไรกันคะมีก้อยหอยใส่หมากลิ้นฟ้าแล้วก็
ไม่ไป ส้มตำไม่ได้สามพันเลยเว้ย
มี
เนาะ
ซุปหน่อไม้ที่แม่ดาเอามาจากบ้านแล้วค่ะเผาเผาเผาแล้วก็ซอยๆไว้เนาะ
ตำไม่ได้น้อยจังวะ ตำแล้วต่อไปนี่ ไปเข้าตำแล้ว
นะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะนิดาให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณณภาพรให้หัวใจพลังบวกมาค่ะ คุณนมเย็นสวัสดีครับคุณนิพาพ คุณนิพาวัน คุณพิมพันธ์สวด สวัสดี ครับแม่ดา
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวได้สุด เดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์เย็นแล้วพี่ขี้เกียจ
นิดา
ถ้าได้
นิดาแซ่บบอกแซ่บ
ไลฟ์เฉพาะเช้าอย่างเดียว
ทีพี
จ้ามากินน้ำกันเด้อผู้ใดว่าบ่แซ่บนะ
กินทุก
ฝีมือสาวมนคนสวย
คือตอนเย็นอ่ะสายฟาดมันเยอะไง
อร่อยทุกอย่าง
แกงละ
พี่ขี้เกียจไป
นมเย็นสวัสดีครับคุณ
แกงลิ้นนะ กาแฟ
นิดาคุณดารา
ตอนเย็นตอนกลางคืนอ่ะสายฟาดมันเยอะแต่เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ไลฟ์ทุกคืนนะตอน
กินแล้วสวยสวย
มาอยู่กกอกใหม่
บุญสิริวัล
อ่ายุงยุงยุง
กดให้
ๆดูก็สามสี่ร้อยนะขนาดตอนนั้นพี่ยอด sub แค่หมื่นสองหมื่น
กดให้น้องน้องดาเสมอค่ะอู้ขอบคุณค่ะคุณบุญสิริวัล
ก็ยังทุกคืนพี่ไลฟ์ทุกคืนจนแบบ พอสามทุ่มครึ่งปุ๊บทุกคนก็มารอ
คุณ
มารอที่วัด
นิดาให้หัวใจพลังบวก
แม่ดาอิ่มเราบอก
ไหน
ยังค่ะ
รู้ว่าลุง
คุยกับเอฟ
ไม่ได้
ซีก่อน
มา ถ้าจะ
คุณนมเย็นสวัสดี
กินข้าวนะ
สมพ่อเราจอย
ครับ
คุยแบบนี้นะ
คุณภาพร
กินไปคุยไปสมพ่อเราจอย
ไม่ได้แล้วไปแล้วลาแล้วจำปาดง
มาลิไล คุณมาลิไลนะคะมาริวันเนาะ คุณมาริวันให้หัวใจพลังบวก
นุ่งจอ
คุณมาริวันให้สติกเกอร์ค่ะคุณมาริวันขอบคุณนะคะคุณนมเย็นสวัสดีครับคุณมาริ
ลาแล้ว
แม่สมอนบอกว่าจะมากินข้าวไปไหนแม่สมอนอ่ะ
วัน คุณมาริวันให้หัวใจให้สติกเกอร์มาค่ะคุณมาริวันนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า อืมเขาตักไปกิน
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ เอฟ ซี
เราซิมมือซื้อแล้วมันจะกินเรากินเราบอก
ตักไปกินแล้วก็เติม
อุ้ยแซ่บก้อยหอยนี่เด้อพี่น้องเด้อก้อยหอยนี่นะแซ่บแซ่บ สิหากินแต่หมากลิ้นไหมเดี๋ยวหอยมัน
ยำบ่ได้มันบ่
เคี้ยวไม่ขาด
มันยำแล้วมันเข่าเขียวว่อง
เป็นพลัง
ไอ้ตนเนาะ
อืม กินหนังแค่มันคือกันยำไปยำมาเลยอันไปเขาแต่เขียวว่อง
อืม ให้ตัวบ่ยำเขียวอยู่ของพ่อ
หมากลิ้นไหมน่ะกินน่ะแซ่บเนาะขอยก็มากินนะกับปน
กินลำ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 อร่อยดี
กินมาเบิดกะติกเอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเช้า
นั่นน่ะแหละ
แต่นี่เช้าเรามาเราก็ไม่ต้องทำกับข้าวนะอุ่นกับข้าวกินพอนึ่งแต่ข้าว ข้าวต้องแช่ไหม
ให้พี่รอมมามาพี่รอมมาพี่รอมมาไว้
แค่เขาบอกให้แค่
นะ
ถ้าเกิดลงก่อนนะ
ในตัวบอกว่าถ้ากลับ ไปสักหน้าเขาไปในเรื่อง
หอมใบขิง
อืม ถ้ามีกระส่ายเนาะมากับอีห้องแซ่บเนาะ
หอมใบขิง ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่บักไอ้ใส่แงะนะ
โอ้คอยคอยนึกว่าให้
มันวิ่งอะไรกันนี่บ่
มัน
ถ่ายคลิป
อยากมันจะหอมมากเลยอ่ะ
นึกว่าถ่ายคลิป
อืม
ใส่แงะมันกลมกลืนอ่ะ
แบบเปิดให้ลุงเนแนวนี่
มันนั่นเนาะ
คอยก็เลย
ทีหลังจะใส่เด้อ
มันกินมันแห้งเนาะจ้ะ
ก็เลยยังหาคลิป
ลืมถามสามณีว่า
บัดนี้มาเบิ่งหลังบ้านลุงเอ้าคลิปเปิดดีว่ะ
มันมันมันแมวเกลือฮะมันแมวเกลือ
ซื้อมาใหม่กับม่วนค่ะพี่น้องเอ้ย อืม
เอ้ยยุงยุงยุง ใครปล่อยยุงมา
ใส่แงะต้องใส่ไอ้พวกไอ้เนื้อขาวๆเนาะ
อืม
ต้มใส่เนื้อขาว
โอ้ยุงเยอะแฮง
มันเป็นคล้ายๆแกงเนาะค่ะถ้าใส่ผักสะแงะเนาะ
นี่จะตัวบักไงนึง
อืม
ตัวบักอีบเลย
แค่เขาเดียวเลย
โอ้ตาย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 
แถวอุดรเขาก็กินผักสะแงะไม่เป็นเนี่ยแถวบ้านหนูอะ
อืม ทั้งคนเขากินหอดกับแกง กับตำบักหุ่ง
อืม หนูเพิ่งจะกินเป็นตอนมาอยู่กกอกนี่แหละ ผักสะแงะน่ะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อคุยกันไปก่อนเด้อ
หนูไม่รู้จักด้วยซ้ำ ว่าผักสะแงะคือผักอะไร
อืม
มาทำแม่เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังปล่อยคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดยุงก่อน
บัดนี้พี่เพิ่มจะมากินเราใครจะไปโหลดคลิปได้บัดนี้
ครับ
มากินเป็นหมูเด้
ครับ ยายใครบ้าน ขอยากันยุงหน่อย
หอมหอมหอมใบขิง
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว
ยังไงอยู่ข้างนอกกันเยอะแยะ
คำไหนเคี้ยวโดนใบขิงนี่หอมมากเลย
เราต้องจุดไว้แต่ตั้งแต่วันนู้น
มันมาแล้วจะจุดเลย
ยุงมาค่อยจุดมันไม่ไปแล้วตัวอย่างเนาะ
ขอบคุณนะคะทั้งหกสิบหกท่านนะคะ มากินข้าวเด้อคุณประสิทธิ์สวัสดีครับ ติดด่านอยู่ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ป้าป้าป้ากินข้าวน้ำเดียวก่อนเนาะ
โอ้โหจุดอย่างนั้นเลยเหรอโอ้
ใช่ จุดจุดแบบเทพแล้ว
นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะกล้วยหอยแซ่บ
จุดจุดแบบเทพอะจุดยาดูเนี่ย
ๆน้องข้าวแล้ว อ๋อ
ไม่ได้ไปหาคอมเมนต์เนาะ
ลุ่มขึ้นมาเฮานี่ยังบ่ปานีเลย
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บกินข้าวอิ่มเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ